สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับถ้าเป็นวันหยุดก็จะเจอกันประมาณ 10 นาฬิกานะครับ ถ้าเป็นทาง Channel YouTube นะครับเจอกันทุกเช้านะครับ 7 โมงเช้าอาจจะมีช้ามีเลทบ้างนะครับเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ ภารกิจเสร็จตั้งแต่พอดีว่าเมื่อวานนี้ มันหยุดยาวใช่ไหมครูเอกก็เลยทำ ตำราเรียนปรับปรุงนะครับไม่ได้ปรับปรุงมานานแล้วไม่ได้ปรับปรุงมาประมาณ 5-6 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มมาปรับปรุงไปครั้งเดียวอันนี้ครั้งที่2อันนี้น่าจะกะว่าปรับใช้เวลาปรับหลายวันเป็นหลายเดือนอ่ะเป็นปี <laughs> นะครับเพิ่งจะมาเสร็จเอาเมื่อวานนี้นะครับก็เลยมีคนทักทายเข้ามาว่าขอดู เล่มปรับปรุงได้ไหมครับคุณครูอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยที่เข้าช้าเพราะว่าไปทำเล่มอยู่นะครับทำเล่มส่งเขาอยู่นะครับก็กราบขออภัยนะครับทางชั้นเรียนที่มาช้านะครับผม อ่ะโอเค ทาง Channel YouTube นะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับน่าจะเป็นวันทำงานวันแรกนะแต่ว่าถ้าเป็นทางชั้นเรียนก็จะยังเป็นวันหยุดนะวันเข้าพรรษานะครับขอให้ทุกท่าน ได้รับบุญกุศลก็เต็มที่ครับดูจากช่องข่าวช่องทีวีช่อง ออนไลน์ต่างๆก็เห็นทำบุญกันเยอะเลยนะครับก็หวังว่าประเทศจะเดินหน้าต่อไปได้นะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ปัญหาเยอะแยะเหลือเกินประเทศเรานะอ่ะแต่ขอให้ทุกคนก็อยู่ตั้งมั่นในความดีงามเนาะโอเคนะครับทักทายกันพอสมควรละ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์นะครับขออนุญาตแชร์ลิงก์ไปยังชั้นเรียนเนาะ โอเค วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่โอ้ตรงกับวัน ผมว่าน่าจะตรงกับวันเข้าพรรษาพอสมควรเลยนะ5565นะครับ 5565นะครับอ่ะครูเอกตั้งชื่อว่า ลงตัวอย่างบรรจง แน่นอนแหละใครเห็นปุ๊บก็โอ้โหน่าจะอ๋อถ้าใส่ชั้นเรียนน่าจะอ๋อในเนี่ยประมาณแบบประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีเรื่องอื่นที่ เราต้องพูดคุยกันอีกสำหรับเรื่องกลุ่มนี้นะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่สาย เบอร์มงคลแบบเต็มขั้นนะครับ <laughs> เพราะมันมีแค่2คู่ด้วยกันนะครับแต่ว่ามันจะมีเลขซ้ำเนาะมี2คู่ก็คือ55แล้วก็5665นะครับซึ่งทั้ง2คู่เนี่ย ครูเอกทำไปแล้วปกติถ้าเป็นเลข4ตัวพอมันมาเจอกันมันจะได้3คู่ใช่ไหมแต่นี่คือมันเป็น2คู่เนาะ นะครับมันเป็น2คู่เท่านั้น นะอ่ะ โอเคนะครับถ้าเป็นเลข3ตัวนะก็จะมี5 5 6 6 5 5อันนี้มีแต่ถ้าเป็นเลขซ้ำ5 6 5อย่างเงี้ยครูเอกไม่ได้ทำนะเพราะว่าครูเอกถือว่าเลข3ตัวเป็นเลขซ้ำนะเดี๋ยวมันก็ทำ มันก็อ่านไปหรือว่าวิเคราะห์ไปมันก็เหมือนกับเลข5 6 5เหมือนเดิมนะครับก็เลยไม่ได้ทำเลข5 6 5นะครับแต่ว่าก็มาแก้ไขให้ในเลข4ตัวนี้ก็คือ5565นี่คืออ่านตามตำแหน่งเลยนะครับจะได้เข้าใจว่าโอเคมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคเข้าสู่รีวิวนะครับ ชื่อว่าลงตัวอย่างบรรจงเนี่ยมันมาจากอะไรส่วนใหญ่แล้ว มันมาจากแนวคิดของคนเลขเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบจัดแจงอะไรอยู่พอสมควรนะจัดแจงให้มันอยู่กับที่กับทางอะไรพวกนี้นะครับคือวิธีการคิดของเขาวิธีการลำดับของเขามันค่อนข้างจะมีลำดับขั้นตอน นะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตำแหน่งเป็นอย่างไรบ้างนะครับลงท้ายเลข5นี่เจอบ่อยมากนะครับ ก็ถึงจะเจอบ่อยครูเอกก็จะ รีวิวแบบสไตล์ครูเอกนะเลข5ไม่ใช่เลขสตินะครับเลข5คือเลขที่ เส้นทางของเขาหรือว่าวิธีการของเขาสิ่งที่เขาสะท้อนมามันไปสู่การมีสติได้ง่ายมันไม่ใช่เลขสตินะครับ ไม่ใช่เลขสติตรงๆอ่ะนึกออกไหมไม่ใช่มีแล้วจะมีสติเลยเพราะว่าตัวเขาคือมันเป็นแนวทางที่ ชอบเป็นคนชอบฉุกคิดชอบพิจารณาชอบมองภาพ รวมก่อนว่าจะเป็นอย่างไรเอานู่นนี่นั่นมาวิเคราะห์ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร นะครับถ้าเป็นข้อดีก็คือมันก็ไปสู่การมีสติได้มากคือรู้จักยั้งคิดอะไรควรอะไรไม่ควร นะ ถ้าคนมีสตินะมันก็จะเป็นลักษณะโอเคมันคือแนวทางของเขาไปสู่การมีสติได้ง่าย แต่ถ้า ในทางด้านด้อยของเขาสำหรับเลข5ท้ายนะครับ เขาจะเป็นคนยึดมั่นถือมั่นเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาศึกษามาอย่างเต็มที่ แบบตึงอ่ะเป็นตัวตึงเลยแหละหมายถึงว่าถ้าเกิดเขารู้อยู่แล้วเนี่ยแล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแล้วนะเขาจะยังไม่เปลี่ยนนะเขาจะตึงอยู่นั่นแหละ <laughs> นึกออกไหมเขาหัวแข็งอ่ะ คือถ้าเกิดว่าไม่มีสติไงก็จะเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในตัวเองสูง นึกออกใช่ไหมมันก็ไม่มีสติไง ก็เป็นคนแต่ว่ามันเป็นมีเลข5ไงมันก็ต้องเป็นแนวทางของการยึดมั่นถือมั่นไม่ฟังใครอะไรประมาณนี้นะครับก็ข้อเด่นข้อด้อยก็พิจารณาเอาแต่ถ้าเกิดว่า เราอ่ะ คิดพูดทำดีมีสติสัมปชัญญะของตัวเองที่ดีอยู่แล้วเลข5มันไปสู่การที่สามารถทำอะไรเป็นลำดับขั้นตอนได้อย่างดีเยี่ยมประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลข5ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6ครับเมื่อเขาเป็นคนที่ชอบพิจารณาอะไรก็ตามให้มันลงตัวหรือว่าให้มันแบบ อ่ะรู้แล้วฉันจะทำสิ่งเนี้ยเขามักจะ คิดหรือวิเคราะห์สิ่งนั้นได้หลากหลายทาง มีทางออกที่มันดูดีเสมอให้กับแนวคิดของตัวเอง เพราะนั้นไม่ว่าอะไรจะมากระทบคนเล่นนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาชอบจัดแจงแต่ง สิ่งเหล่านั้นเรื่องราวเหล่านั้นให้ลงตัวอยู่เสมออย่างเช่นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรมาเขาจะมองภาพก่อนว่าเป็นยังไง แก้ตรงไหนได้แก้ตรงไหนไม่ได้ทำอย่างไรนู่นนี่นั่นคิดปุ๊บแล้วเขาจะ เป็นคนแบบปรับให้มันลงเหมือนเวลาที่ นึกภาพเวลาเรากวาดห้องก็ได้หรือกวาดห้องเรียนกวาดบ้านอะไรพวกนี้ เราต้องไปกวาดมาก่อนใช่ไหมครับเราต้องไปกวาดจากที่ที่มันสกปรกเลยแล้วกองมากองรวมกัน เสร็จแล้วก็จะตักใส่ที่ตักผงใช่ไหม นั่นแหละขั้นตอนของ56จะเป็นแบบนั้น นึกออกใช่ไหมเขาจะไม่แบบกวาดออกไปเลย เขาจะไม่แบบกวาดบ้านกวาดคือมีอะไรก็กวาดออกไปทั้งหมด ไม่ใช่เขาจะเป็นคนกลับลงคือทำให้มันเป็นระบบ นึกออกใช่ไหมแล้วมันก็ดูดี เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรให้มันแบบ เป็นรูปแบบแล้วมันลงตัวแล้วมันดูเฮ้ย ดีว่ะนึกออกใช่ไหมจะเป็นคนประมาณเนี้ยเวลามีความคิดมีไอเดียจะเป็นคนประมาณนี้นะครับสำหรับลงท้าย65นะแต่ข้อด้อยก็คือ มันชอบทำอะไรที่มันเป็นตัวของมันเองสูงๆอ่ะนึกออกใช่ไหมคนเล็กเนี่ย บางคนผมเคยอธิบายให้ฟังในชั้นเรียนหลายครั้งเขาจะมองว่าเอ้ยนี่คนเห็นแก่ตัวจริงๆมันควรจะเป็นแบบนั้นนะคือทำตัวเองให้ดีก่อนนึกออกไหมครับ เราควรจะทำตัวเองให้ดีก่อนแล้วเราค่อย นึกออกไหมจะได้เราคือเหมือนกับว่า รู้จักรักตัวเองก่อน แล้วค่อยไปแบ่งปันที่เหลือค่อยไปแบ่งปันมันเป็นวิธีทางที่คุยก็มองว่ามันก็โอเคนะไม่ใช่แบบว่าอยากจะช่วยก็ไปช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคนนี้เขาจะมองก่อนเขาจะไม่ช่วยใครทันทีนะเขาจะมองก่อนว่าเฮ้ย มันดีไหมมันได้ไหม ถ้ามันได้ช่วยแต่ถ้าไม่ได้ไม่ช่วยนะเพราะว่าทำแล้วเดี๋ยวมันเสียหายเรื่องอื่นเนี่ยจะเป็นคนประมาณนี้ <laughs> บางคนจะบอกโอ้ยเห็นแก่ตัวมีน้ำใจจริงๆคนเราไม่จำเป็นต้องมีน้ำใจตลอดเวลานะมันออกไหม อันนี้คุยให้มองจุดเด่นจุดด้อยปรับกันสำหรับ65ท้ายนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5นะครับพอเขาคิดรวบรวมวิธีการชอบจัดแจงแบ่งหรือว่าลงชอบทำอะไรให้มันลงตัวแล้วเนี่ย เขามักจะทำให้มันเป็นลำดับขั้นตอนด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ลงตัวนะ ไม่ใช่แค่โอเคเข้าใจทำแล้วทำแบบนี้วิธีการแบบนี้แบบนี้ ถึงวิธีการจะดูดีแค่ไหนแต่ก็ต้องทำอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะรีบมากก็ไม่ได้ เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่มันทำแต่ละอย่างมันต้องมีขั้นตอนมันต้องมี การอธิบายอย่างมีลำดับมีลำดับ เป็นคนมนุษย์นาขั้นบันไดอ่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมถ้ามันเอียงนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวมันทำไม่ได้นะตรงนี้ทำไม่ได้นะอะไรเนี่ยต้องค่อยๆทำ เขาเป็นคนที่มนุษย์เขาเป็นมนุษย์ที่มี step ที่ตัวเองต้องตอบโจทย์ตัวเองอยู่เสมอนึกออกใช่ไหมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วหนักข้อก็ไปอีกวิธีการทำหรือวิธีการนำเสนอหรือการลงมือทำประจำดันเป็นเลข5เองในตำแหน่งหน้าสุดนะ ทำอะไรนี่ เน้นชัวร์ เน้นชัวร์นะครับ เน้นชัวร์เน้นค่อยๆทำค่อยๆละเอียดค่อยๆแบบจัดแจงแต่งอย่างเป็น ขั้นเป็นตอนเป็นรูปแบบเป็นคนเป็นมนุษย์คล้ายๆเกือบจะเป็นไม้บรรทัด เรียกว่ามี pattern ของตัวเองเกือบนะแต่ไม่ได้เป็นไม้บรรทัดขนาดนั้นเพราะว่าเขาปรับตัวได้ ไม่ใช่ว่าไม่ปรับเลย เรานึกภาพเวลาที่เรา มันเหมือนของบางอย่างที่มันติดแน่นทนนานก็จริงแต่สามารถปรับแต่งได้ นึกออกใช่ไหม ก็เหมือนโทรศัพท์มือถือที่เราเวลาไปซ่อมมันต้อง แงะนู่นแงะนี่มันคือจะเหมือนกับมันเหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถซ่อมได้56จะเป็นลักษณะ5565จะเป็นลักษณะแบบนั้นคือดูเหมือนว่ามันทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่มันทำได้ แต่ต้องมีรูปแบบที่ตอบโจทย์อะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะของงานที่มีคนทำแบบนี้คืออะไรที่มันเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นขั้นเป็นตอนมีทางออกที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ในระดับที่ยอมรับกันได้นะครับเลขนี้ ถือว่าโอเค นะครับถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าไปพูดถึงเรื่องที่มันด้อยของเขาคือคนเขาคนเป็นคนมีขั้นตอนและมีลำดับสูงอะถึงแม้ว่าเขาจะเป็น65ท้ายก็ตามมันคนจะรู้ว่าไอ้ขั้นตอนเนี้ยมันจะต้องแก้ยังไงมันต้องหาทางไหนที่มันพอจะขยับขยายได้บ้างถึงมันจะมีแนวคิดแบบนี้จริงแต่เวลาเขาทำจริงๆอ่ะ เขาก็มักจะให้มันอยู่ในกรอบอยู่เสมอ เพราะนั้น ของแบบนี้ก็เลยกลายเป็นแบบอาจจะดูแคบ ในลักษณะของการที่จะแบบเกิดมันมีเรื่องที่มันต้อง พลิกแพลงแปลงไปแบบเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่แบบเราตั้งตัวไม่ติด นึกออกใช่ไหมครับมันอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องนั้น แต่ถ้าคุณพูดถึงสมมุติว่าคุณอยากให้คนคนนี้เขาทำอะไร แบบไหนยังไงเขาจะทำอย่างที่คุณมองภาพออก มองไอ้แบบที่คุณวางไว้ให้เขาแล้วออกมาแบบที่คุณคิดได้เลย ประมาณนั้นเป็นคนที่รับคำสั่งได้ดีครับแต่ก็ไม่ค่อยออกจากคำสั่งเท่าไหร่ บางทีมันก็กลายเป็นแบบว่า ตึงไปหน่อย แล้วก็ดูเชื่องช้าไปนิดนึง แต่มันก็ดีสำหรับคนที่ ไม่ได้รีบหรือว่าค่อยๆทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนทำให้ผลงานมันดูน่าเชื่อถืออะไรพวกนี้ ได้แบบนี้ก็ได้นะครับผมพยายามไม่พูดให้มันไปเข้าทางเกี่ยวกับ การเรียนการศึกษาเรื่องพระเรื่องอะไรพวกนั้นซึ่งอันอย่างนั้นอ่ะมันมีรูปแบบอยู่แล้วไงมันก็คือมันก็ตอบโจทย์ให้เวลาที่เราทำนายแล้วเราไปเจอเรื่องพวกนี้แน่นอนว่ามันเป็นลักษณะแบบนั้นนะทำได้ง่ายแต่จริงๆผมบอกแล้วมันไม่ใช่พระนะ ถึงจะพระพฤหัสถึงจะแม้จะเป็นลักษณะของครูบาอาจารย์จริงๆถ้าเราไปอยู่ในเลขอื่นน่ะ คนส่วนใหญ่ผมเชื่อนะ ตั้งแต่มีการทำนายเบอร์กันขึ้นมาหรือว่าลักษณะแบบการทำนายแบบเลขคู่ลำดับนี้ขึ้นมาเนี่ย ลงท้าย65ก็ไม่ได้เป็นพระหรือว่า55ก็ไม่ได้เป็นพระนะ แต่แค่มันเป็นเบอร์แนวมงคลไงเขาก็ไม่ได้เป็นพระกันนึกออกใช่ไหม ไม่ใช่แบบว่าคนใช้เลขนี้จะต้องเป็นพระจะต้องเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์เท่านั้น ก็ไม่ใช่กลับกันเช่นเดียวกัน เลขที่มันไม่ใช่ลักษณะของเลขของการเรียนรู้การทบทวนอะไรต่างๆพวกนี้ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้อง ไม่ได้เป็นครู นึกออกใช่ไหม คือแต่มนุษย์มันมีหลายรูปแบบอาจจะเป็นครูในแบบของตัวเองอาจจะเป็นอาจารย์ในแบบของตัวเองอาจจะเป็น นักเรียนในแบบของตนเองก็ได้ไม่ได้จำเป็นว่าต้องฟิกว่าต้องเลขนี้มันต้องเป็นครูเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นแนวทางของคนที่ชอบทำอะไรเป็นลำดับเป็นขั้นตอน นะครับอันนี้คือ มองภาพรวมให้เวลาใครใช้เลขนี้เวลาตกใจใครทักเนี่ยครูนะนี่นักเรียนนะนี่นักวิชาการนะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> คือคุณเป็นอย่างอื่นแต่ก็จะมีลักษณะแนวทางประมาณนี้ นะครับ ซึ่งตรงไม่ตรงก็แล้วแต่ตัวงานที่เราดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับถือว่าเป็นคนที่ทำอะไรประณีตบรรจงอยู่พอสมควรนะสำหรับเลขกลุ่มนี้อ่ะ อันนี้คือด้านท้ายส่วนด้านหน้าครับบุคลิกเป็นคนแต่งตัวดีแต่งตัวสะอาดสะอ้านรู้จักกาลเทศะวางตัวดีพูดจา เขาเรียกว่ามีหลักมีเกณฑ์นะที่ชัดเจน รู้ว่าจะต้องพูดอะไรไม่พูดอะไร เขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆครับไม่ค่อยสุงสิงกับใครแต่ก็ไม่ได้ถึงกับหน้าตาบึ้งตึงอะไรเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ปกตินะครับก็เป็นคนคือถ้าใครพูดด้วยก็ยิ้มได้แต่ถ้าไม่พูดด้วยก็ไม่จำเป็นต้องยิ้มก็จะเป็นประมาณนี้มันอาจจะดูไม่ได้ดึงดูดอาจจะดู เขาเรียกว่าอาจจะดูเฉยๆอาจจะดูเงียบๆนะครับก็อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่บางคนก็ไม่ก็ชอบสไตล์แบบนี้นะคือดีไม่พูดเยอะดี <laughs> อันนี้แล้วแต่คนชอบนะสำหรับด้านหน้าก็จะประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรหวือหวาแต่ถามว่ามันดูน่าเชื่อถือไหมแน่นอนดูน่าเชื่อถือ นะครับแน่นอนแหละ อ่ะนี่คือด้านหลังกับด้านหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้อ่ะเรื่องเสริม เอาเรื่องความรักก่อน คืออาจจะได้แต่งงานช้านิดนึงตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะพิจารณา แต่ถ้ามันมีอะไรที่มันมีรูปแบบมี pattern อยู่แล้วเช่นโตขึ้นมาอายุเท่านี้ท่านจะต้องหาแฟนตอนอายุเท่านี้ฉันจะต้องแต่งงานคือในใจตั้ง pattern มาอยู่แล้ว คนเลขนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับก็มันก็ไม่ได้ช้าไงคือพอเขาตั้งลำดับว่ามันจะต้องมีแฟนตอนไหนต้องแต่งงานตอนไหนต้องมีลูกตอนไหนคือตั้งกันไอ้ช่วงที่เป็นช่วงที่เขาตั้งในหัวเขาอะ มันก็อาจจะได้แต่งตอนนั้นเลย ดีไม่ดีไม่รู้อะคบกันก่อน <laughs> แต่ขอให้มันเป็นตาม step อะมันอาจจะมีแบบนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมีเลขนี้แล้วโอ้กั้นเสน่ห์แน่ๆไม่สวยไม่หล่อไม่ดูดีโอ้ตึงหน้าจืดชืดอะไรเงี้ย ผมว่ามันอาจจะเป็นการปิดกั้นในการมุมมองเรื่องตัวเลขเกินไปนิดหนึ่งนะครับอ่ะ ก็เรื่องความรักก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้แต่งงานแล้วหรือมีคู่แล้วหรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ดูแลสิ่งที่เขาเป็นได้อย่างดีนะรู้จักว่าจะต้องคุยยังไงเข้าหาคู่รักยังไงพูดจาอาจจะไม่ได้ดูหวือหวานะครับแต่มันดูมีความเรียบง่ายและมั่นคงอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ครับถ้าไม่ได้ชอบความหวือหวาอันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันอ่ะเรื่องต่อไปเรื่องของการเงิน แน่นอนว่า โชคดีนะที่มี6 <laughs> อยู่เลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องการหาเงินเนี่ยผมว่าเขารู้จะต้องหาอย่างไรมีลำดับขั้นตอนแบบเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นว่าถ้างานแบบนี้จะต้องได้เงินประมาณนี้เดือนนี้จะต้องทำยังไงกับอะไรพวกนี้จะต้องหาอย่างไร เต็ม10ให้สัก7แล้วกันถือว่าโอเคนะ เกินครึ่งมาหน่อยแต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากครับแต่คือหาได้ไม่ใช่หาไม่ได้นะครับหาได้แน่นอนแต่ถ้าเรื่องการจัดการการเงินเขาทำได้ดีเยี่ยมเต็ม10ให้10เลย เขารู้ว่าต้องเอาเงินไปไว้ยังไง ทำแบบไหนกินยังไงกินอย่างไรเนี่ยเพราะเป็นมนุษย์ที่มีลักษณะที่ผมบอกอยู่แล้วว่ามันเหมือนมนุษย์กึ่งกึ่งไม้บรรทัด นะครับจะต้องทำอะไรบ้างคือเขาจะรู้ว่า ใช้เงินอย่างไรมันจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสิ่งที่เขาใช้ชีวิตประจำวันนะครับ บวกลบคูณหารผมให้เต็ม10ให้สัก8ให้สัก8ก็ถือว่าโอเคนะ8เนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแบบไม่มีรายได้มีเป็นสตาร์ทอัพอ่ะแล้วมีลักษณะเลขเนี้ยนะครับจะท้ายจะหน้าจะกลางเบอร์ก็ตามนะครับ มันจะมีลักษณะค่อยเป็นค่อยไป คือมันจะไม่ได้หวือหวาถ้าคุณรู้จักจัดการการเงินให้แบบว่าคือรู้ว่าจะต้องจ่ายอะไรรู้ว่าจะต้องเข้ายังไงออกยังไง นะครับมันก็จะอยู่ได้แต่ถ้าคุณมีความทะเยอทะยานอยากจะได้ของนู่นนี่นั่นมันอาจจะมีเป๋บ้างเพราะว่าคุณหารายได้ไม่เก่งไงถึงแม้คุณจะจัดการการเงินได้ดีแต่เมื่อไหร่ที่มันมีความอยากขึ้นมาอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นขึ้นมาจนแบบ อยากได้บ้านอยากได้สองใหญ่ๆมันอาจจะไม่ไหวเพราะคุณไม่ได้หาเงินเก่งขนาดนั้น นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในคนที่กำลัง เริ่มต้นแบบหาเงินเยอะๆอะไรพวกนี้แต่ถ้าคุณมีอยู่แล้ว ผมว่าคุณอยู่จนแบบโอ้โห คือถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มก็ตามหรือว่าหนุ่มสาวก็ตามหรือว่าคนแก่ก็ตามนะแต่ถ้าฐานการเงินแล้วว่ามีทุนอยู่แล้วเนี่ยเลขนี้ผมว่ามันดูเหมาะนะคนที่มีทุนเยอะๆเลขนี้ผมว่ามันดูเหมาะเพราะว่าอะไรเขารู้ว่าจะต้องจัดการการเงินยังไงที่เขามีนะ สังเกตดูว่าคนที่เขา บางทีมันถึงอยู่ในคนที่มีเงินมากๆเลขพวกนี้หรือคนที่เขามีเงินมากๆเลย ได้รับการแนะนำให้เปลี่ยนมาเป็นลักษณะแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันจะจัดการการเงินได้ เงินที่เขามีอยู่แล้วอาจจะเป็น 30-40 ล้านบางคนก็เป็น100 ล้านอะไรพวกเนี้ย ก็พอมีเลขนี้มันสามารถจัดการการเงินได้คือมันสามารถทำเสถียรภาพทางการเงินให้อยู่ในเส้นเขียวและเกินขึ้นไปได้ตลอด แต่ว่ามันไม่ได้อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่คือมันพอแล้วไงมันเต็มคาราเบลแล้ว <laughs> พอแล้วไม่ต้องหาอยู่ได้ทั้งตลอดชาติยันชาติหน้าอะไรเงี้ยถ้ามีเลขพวกนี้ก็ถือว่าโอเคครับมันไม่มีเงินเขาจะไม่มีสูญหายเขาจะเอาไปลงทุนทำนู่นทำนี่นะให้มันต่อยอดให้มันคงที่โดยไม่ต้องเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นอย่างที่บอกไปถ้าเป็นลักษณะที่เริ่มต้นโดยไม่มีอะไรเลยมันก็จะเป็นลักษณะของค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนกระบวนความเลขกลุ่มนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะรีวิววันเข้าพรรษาก็ตามแล้วเลขมันเหมือนจะตรงกับการเข้าพรรษาก็ตามแต่ครูเอกให้มุมมองตัวเลขให้มองว่าเลขมันไม่ได้ บ่งบอกว่าคุณที่มีลักษณะแบบนี้จะต้องไปถึงพระถึงเจ้าถึงศาสนาอย่างเดียว นะครับ เลขมันบอก ได้ทุกคนทุกทางทุกสายอาชีพว่าจะต้องไปแบบไหนอะไรไงแต่แค่มันแนวทางมันประมาณนี้5565คือถนนเรียบครับ มันไม่ขรุขระมันไปได้แต่ถ้าคุณขับเร็วมากมันก็ไม่ตอบโจทย์นึกออกใช่ไหม ขับเร็วเกินไปมันก็ไม่ดี <laughs> มันก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับประมาณนี้นะแต่ถ้าคุณค่อยๆขับตามถนนที่มันเป็น มันก็ได้วิวมันก็ได้อะไรไปมันก็เรียบๆไม่ได้รีบไง นะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้สำหรับชั้นเรียนจะเป็นพรุ่งนี้ผมทำงานนะ ก็จะเป็นตอน 6 โมงเย็นนะครับจะไม่ใช่สายๆแบบ 10 โมงแบบวันนี้อีกแล้ว นะครับแล้วเจอกันในพรุ่งนี้จะเป็นรีวิวที่มาจาก ช่อง YouTube แล้วก็เพจของมายังเป็นเลขกลุ่ม ที่อยู่ในกระแสเบอร์มงคลอยู่เนาะพรุ่งนี้ น่าจะเป็นกลุ่ม 9659 นะครับพรุ่งนี้ก็ยังอยู่ในกระแสใกล้เคียงน่าจะเป็นคนเดียวกันละขอเพราะว่าสไตล์นี้ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอให้มี ทำบุญแล้วได้บุญบารมีทุกคนอิ่มเอมกลับบ้านแบบวันนี้วันกลับบ้านของหลายๆคนนะก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ